เข้มข้นโพดสัมสัมภาษณ์เมื่อนี้เข้มข้นยังไง พอเรื่องว่าฝันดีครับเมื่อคืนนะสวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเรื่อง
อ่ะบัดนี้คนมีโชคเจ้า ของใจยังครับพอเรื่องว่างๆนู้
ฮะ โอ้ก็อยากได้แนวเดียวดิ
ฮะ
หลังจากปู่ไปประชุมตอนนี้สิบ วันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดมันบ่
อืม
ไปชั้นสิบ
อืม
ไปชั้นสี่สิบเอ็ด
สิบสี่
ไปชั้นสี่สิบเอ็ดดิ
โอ้ไปวันที่สิบสี่สิบห้าสิบหก
ครับ แล้ว
สิบเจ็ด
แล้ว
สิบเจ็ด
แล้วอ่าครับไปซีมือ
อืม เออแต่ว่าแต่ว่าไปสั้นนี่ไปสั้นสี่สิบเอ็ด
เนาะ ไปชั้นสิบก่อนครับ
ไปสั้นสิบก่อน
ครับ แล้วก็ไปชั้นสี่สิบเอ็ด
สั้นสี่สิบเอ็ด
ไปชั้นห้าสิบเอ็ด
ไปชั้นห้าสิบเอ็ด
ไปชั้นหกสิบเอ็ด
ไปสั้นหกสิบเอ็ดพร้อม
และไปชั้นเจ็ดหนึ่งก่อน
ไปสั้นเจ็ดหนึ่งพร้อม
ไปชั้นเจ็ดหนึ่งเป็นชั้นสุดท้ายหลังจากที่ประชุมชั้นเจ็ดหนึ่งเสร็จปูก็จะกลับมาครับ
ไป บ่
ปู่ก็จะขึ้นมา
ปูกลับมาแล้วบ่ยินเว้าอยู่นี่ บ่
เพราะเรื่องว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าปูจะกลับมาหอนเมื่อไหร่แต่ว่าเพราะเรื่องว่าวันพระเนี่ย
ฮะ
เป็นวันที่จะ ให้ว่าฟันที่แบบ
ขาดเครื่อง
ให้ก็ซับ
โอ้ยมุน
ให้ก็ย่ำ
มุนปุ้ย
ครับ
ว่ามันตำกุ้งวัน
ฮะ เออ
<laughs>
สรุปก็คือพอเรื่องสีฟันวันพระ แต่เมื่อนี้เฮาสัมผัสก็คือ มีความคืบหน้าจังไดในส่วนปูที่มา หาไป ปูขึ้นมาไปเฮาก็สิสอบถามแต่ว่าเราว่าเราฝันอยู่ในมื้อเช้านี่ถามก่อนผมสิ
ครับ บริวารเพิ่นก็อยู่ปูร่องก็อยู่ดิ
โอ
ค้รับยา ที่เป็นบริวารของปูใหญ่น่ะ
โอ้
ครับ
รักษาการอยู่หันก็มี
มี
อืม
นะครับ เมื่อว่านนี้เนาะพอเรื่องบอกว่าปูก็มาย้ำว่าถือแล้วเลขถือแล้ว พอเรื่องก็ให้เลขสามตัวกันมาแล้วเด้
โอ้เลขสามตัวให้ตัวใดมาว่านนี่ เลขสามตัวพอเรื่องมาว่านตัวใด หกอ๋อให้เราถือเลยให้เราถือรถ
ให้หกเป็นหลักร้อย
โอ้โอ้เอาเอาพ่อพ่อเตียเนี่ย
พอเรื่องให้หกเป็นหลักร้อย
อันอันนี้คือเลขเก่าเด้อครับเด้อเมื่อนี้ยังบ่เว้าฝันเรื่องเรายังบ่เว้าฝันแต่ว่าที่เอาตัวเลขให้เบิ่งซะก่อนโอ้ยคือเหมือนคักแน่แท้
เอาความคืบหน้าล่าสุดเนาะ
เห็นมั้ยบาดนี้
อ่าล่าสุดก่อนหน้านี้อ่ะนะความคืบหน้าล่าสุดก่อนหน้านี้โอ้ย
เออนี่เด้เอา อืมเอา
ยังไงจะเห็นไหม
อืม
เอา
อ๋อเดี๋ยวซูมให้เพิ่นเบิ่งจังหน่อยอันนี้คือคือเลขนะปัจจุบันนะครับ แต่ว่าเลขทั้งหลายนี่ก็คือที่มีตัวฟันอยู่ก็คือวันพระคือวันอังคารนี้
ครับผม
แม่นบ่สีฟันโชะฟันโชะ
ครับ
ฟันปาดฟันปาด
อืม
มันต่อไป
ให้ก็ย่ำไว้ยังวะ
มูนิปุ้ย
มึงปุ้ย
<laughs> บัดนี้เมื่อคืนนี่พอเรื่องว่าพอเรื่องฝันอีหยัง
ครับ
ฝันว่างไดพอเรื่อง
ฝันว่าซุ่มนี่ล่ะซุ่มสโนเสนาซุ่มอยู่โกโก้นหมู่นี่ล่ะหมู่นั่งสนมเสนาเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้
คืนซาเร่งอีกเหรอ
น่า
ขึ้นซาเล้งอีกแล้ว
เออขี่ไปทางซุ้มเสาพุ่น
ผมว่าไป
เขาไปคุ้นหินขึ้นทุ่งสูงคุ้นทางขึ้นทางไปนักการไหม
หมายถึงไอ้พูนทางนี่หมายถึงจังได
เทหินไหมยังสีไหม
โอ้พูนขึ้นถึงสูง
เออสูงสูงเอามันสิขึ้นได้บ่ซาเร่งว่าหั่นแม่งคนคือหลายแต่ว่าซาน
ครับ ครับ
ก็ขึ้นน้ำกันก็ขึ้นได้หรือบ่
เออ
รถก็ขึ้นไป
ครับผม
บ่คุณทางสูงเฮ็ดสูงแต่ว่าซั่น
ครับผม
อื
อืม
ขึ้นได้เฉย
ม
ขึ้นได้เสยซาเร่ง
ซาเล้งนี่ขึ้นได้เฉย
แม่นคนเต็ม
ไม่บ่เลขซาเล้งสิเป็นเลขบุญครับผม
จังว่า
อืม
ขึ้นกองหินอันทุ่มเขาเททางสูง
ครับ
ครับ
ๆบัดนี้ลงจากหันผ้ากันขี่รถบัสสายบ้านดุง
ห่วย
กับอันมูนี่ล่ะมูสนมเสนา
เอาคือว่าจั่งซั้นน้อบาดนี้น้อ
บัตรขึ้นขี่ซาเล้ง
ขี่รถบัสสาย เออ
บัตรล้นบัตรบัตรลงน่ะขี่รถบัสสายบันดุง
สายบ้านดุงบัดนี้เรียกมันเลยเป็นห้าหนึ่งห้ามาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขหาหนึ่งหามากเลยอีกบัตร
สายรถนั่นเด้
ฮะ
สายรถนั่นเด้
ถนนเส้นห้าหนึ่งห้าบ่
บ่แม่น
แม่น
เฮ้ยจังไหน
สายรถ
อยู่ข้างรถอยู่ข้างรถเลยเคยฝันแล้ว
สายรถ
เขียนสุขันบ่
รถสายห้าหนึ่งห้า
เขียนทุกขั้น
โอ้โอ้รถสายห้าหนึ่งห้า
เออ
แม่น
โอ้คือจัง
เคยฝันเทียนึงออกหาหนึ่งหาเลย
โอ้โอ้โอ้
บัดนี้อัน
เดี๋ยว
อืม
กับผ้าขี่รถบัสมากกับมาลงหนางเรียนทุ่มเสา
อืม
เคยฝันเทียนึงกับเป็นห้าหนึ่งห้าเลยเลข
อ
ห้าหนึ่งห้า
แต่เลขเข้ามันก็เป็นหนึ่งห้าอยู่แล้วนี่
ืม ครับ
นี่
ครับผม
นี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับผม
เพียงแต่เพิ่มว่าห้าหนึ่งห้าคือแต่เลขห้าหนึ่งมันก็อยู่นี่แล้ว
บ้า ครับผม เออ
รถสายสิบห้าเพิ่นเอิ้นน่ะรถบัสน่ะ
อืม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 เข้าใจแล้ว
ตอนตอนไปนี่คือ
ถ้ากันขี่ซาเล้งไป
เอาซาเล้งไปเนาะพ่อเรืองเนาะ
แม่นขี่น้ำกันไปว่า
แต่ว่า
บริวารบริวารปูนี่เต็มออยัด
เต็มอัดยัด
เต็มซะเล้งนี่
เออมันก็มีเลขหนึ่งหานี่หรออยู่หัน
อ่า
ครับ อยู่ อยู่
อืม
แม่นบ่
ทะเบียนซาเล้งก็มีเด้หนึ่งห้า
หนึ่งหาก็มีบ่เดี๋ยวนี้
เอ้าก็หนึ่งหนึ่งอยู่ตัวอยู่เทิงๆอะเด้
ห้อยสร้างว่าแต่ ย่างไปซองจักบาทเด้อ
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่เทิงหมู่
โอ้นี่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 
ครับ
เลขทะเบียนขึ้นหนึ่งห้าศูนย์หกเก้า
ครับ
อืม
เลขทะเบียน
ที่ออกรอบรอบที่สี่นี่บัด
เอ้า
ฮะ
ที่ออกรอบที่สี่ซาเล้ง
เลขทะเบียนนี่คิดว่าสิออกอยู่ในนี่ยังบ่หนีจากนี่วันต่อไป
แม่น แม่นรอบที่สี่
โอ้ยคือเข้มข้นแต่บาดเอานี่ละมองสิเป็นเลขเป็นเบอร์มองปูย้ำให้ละ
ครับ แม่นครับ นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะที่เด็ดเลย
ขี่ซาเล้งขึ้นไปเนาะเขาเจ้าพูนขี่หินไว้หมายถึงว่าโน่นน่ะล่ะไปขี่ขึ้นทั้งโน่นสั้นโมกู
เอา ครับ
แม่นหมดสูง
เขาเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดทาง
แม่น
เอาหินมากองโจโก้บักใหญ่
จองอ่า
กองสูง
อ่า
แต่ว่าซาเล้ง ที่บรรจุคนเยอะ
เออขึ้นได้เสย
อืม
ๆก็ยังขี่ขึ้นไปได้เสย
อืม
มันสิเป็นสภาพอันแล่นไปตกอันบักหมู่อันเฮ็ดรถเนื้อควม
ที่โอ้ที่ไปกระโดดเนินลูกระนาดนั่นบ่
เออไปโดดเนิ่นหางสั้นขึ้นฟ้าก็ออกเลขตัว
แน่
อืม
เก่าหนึ่งศูนย์หก
แน่ เอาอันนี้เอาทั้งคนแลนขึ้นสมบัติเพราะเรื่องนี่จังไหน
บ่อันงวดก่อน
ครับ
บ่รอบนี้รอบนี้นะ
รถนี่เอาทั้งหน้าขึ้น
โอ้ทั้งหน้าขึ้น บ้านนี่ขึ้นไปฮอดพูดแล้วเอาไปจอดไว้จังไรบัดนี้รถคือได้ขี่รถบัสกลับมา
เอาไปจอดไว้เลยพากันไปขี่รถบัส
กลับ
เออ
มา
เอาจอดรถไว้หัน
ครับเราก็ขี่รถบัสกลับมา
เออ ขี่รถบัสมา
ลงลงมาจากทางโน้นพุ่นละที
เออ
เอา
อืม
ขึ้นไปเราก็กลับมาซื่อๆเดี๋ยวอย่าลืมอย่าลืมว่ารถบัสสายสิบห้านี่อย่าลืมว่ากลับมาเด้
อ่า ว่าแม่นสิห้าหนึ่งห้าบ่
ห้า
แม่นหาหนึ่งหา
ห้าหนึ่งห้าเด้
ห้าห้าหนึ่งห้าอ่ะห้าหนึ่งห้าอย่าลืมกลับเด้กลับมาเด้
โอ้
กลับมาเด้
เอ้าห้าหนึ่งห้ากันเลขนี่เด้อยู่ในนี่เด้
กันกันนั้นแล้วแล้วกลับมาเด้กลับมาเด้
กลับมา
กลับกลับหนึ่งมึงสิบ่ไปอยู่ทางหลังบ่
โอ้ก็สิเป็นห้าหนึ่งจังสิบ่
ครับแมน
โอ้เอาอันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นฟังเพิ่นเพิ่นซองซอดแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นโทรสั่งแล้วลอืตเตอรี่
อ ม <laughs>
แต่ฝันแปลกอยู่โดนๆจังฝันเทียนึงนี่
โอ้คือฝันเป็นแต่เป็นตัวเลขแค่เนาะ
ได้ได้ขี่
เออ
ฝันนี่เนาะ
รถบัสนี่
เออ
งวดก้อนหันตั้งสิบปีแล้ว
อืม
ฝันได้ขี่รถบัสท้ายนี่แหละ
ครับ
ออกได้ห้าหนึ่งห้าเลย
อืม แต่บัดนี้ อ่าเฮามาวิเคราะห์แล้วเฮามาฟังแล้วเนาะ
เรียกรถเท่ากับมีมอไซค์
นะตัวน่าสนใจนี่คือเลขทะเบียนรถมาอีกแล้ว
ครับ
ซาเล้งอย่าลืมว่าใจบุญกับฝันเด้
ทะเบียนรถมาอีกแล้ว ใจบุญกับฝันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ใจบุญกับฝันว่าพอเรื่องนั่งอยู่เทิงรถนี่เขาแท่งกันตายแซวซ่านี่พอเรื่องนั่งอยู่เทิงรถนั่งนั่งว่าปากว่าติ่งนั่งเทิงรถ
ครับ อืม
มีดิ่งดิ่งนั่งซื่อๆนี่
นั่งเบิ่งเขาแท่งกันซื่อ
นั่งอยู่เทิงซาเล้ง เนี่ยเขาเขาก็ยังมีหมอลำอยู่นี่แหละอยู่ล้านปูนี่แหละ นะ
ๆครับ
เขาก็แท่งกันตายแซวซ่าอยู่นี่ แต่พอเรื่องนั่งอยู่เทิง
อืม
ซาเล้งเซยว่าซั่น
เลียดเลียดซะ
เออเลียดแตกเสียซะ
อืม อืม
เห็นบ่ น่ะ
ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่น่าสนใจเด้
น่าสนใจ
ครับสำหรับมื้อนี้ครับ เพราะว่า
เลข เลขมันสิมีสองตัว ถ้าเปลี่ยนไปได้ก็คือห้าหนึ่งห้า
ฮะ ครับ
กับหก หนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งห้ากับหกหนึ่งเจ็ด
แมน
ตัวที่สิเป็นไปได้
อืม
แมน
แต่บัดนี้ อ่าในส่วนของเลขทะเบียนรถที่ขี่ขึ้นไปเทิงๆนี่ดิ
กันนี่เนี่ยก็มีหนึ่งห้า
บ่
หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าแม่นบ่สิ
โอ้ย ความหมาย
แม่นครับ
มันก็เปลี่ยนเลขอยู่นี่เมื่อนี่นี่
อืม
มันมีเหมือนรู้ตัวเลยหรอในทะเบียนรถ
มันที่ออกห้าศูนย์หกอีกเสียบ่มัน
บ่แน่นอนเนี่ย
<laughs>
อืม
ห้าศูนย์หกยังไม่ออกเลยเนาะ ออกเป็นเลขอื่น
ยังไม่ออกออกหนึ่งศูนย์หกอ่ะ
ไว้บ่ออกไง เออหนึ่งศูนย์หก
ออกหนึ่งศูนย์หกค่ะห้าศูนย์หกยังไม่ออก
อ่า
ถ้าเป็นเป็นเพิ่นได้นี่เรียกเรียกเอ่อย่านเป็นหกหกศูนย์ห้าหรือหกห้าศูนย์แต่ที่เป็นว่า แต่ตามที่จริงๆก็แม่นหาหนึ่งหาหนึ่งหานะเลขตัวนี้
โอ้ ห้าหนึ่งห้า
ครับ
อืม เพราะว่าฝันขันคักเมื่อคืนว่าหลังจากกินข้าวมามา จุดธูปอยู่หัวมันนอนแล้วก็ขอปู
โอ
ก็เลยฝันเลย้
อื
ให้ว่าฝันคักฝันเนี่ย
ม
แม่น
โอ้ยบาทนี้แม่นแล้ว มื้อคืนก็สรุปว่ามื้อคืนนี่ล่ะเป็นเลข
ครับ
มื้อคืนนี่ล่ะฝันเป็นเลข
บ่ก่อนหน้านี้ก็ฝันเป็นเลขคือกันถ้า
อืม
ถ้าก่อนหน้านี้บ่ฝันเป็นเลขมันสิมีบนสามหางล่างสามหางปานนั้นบ่
บ่แม่นบัดเพิ่นมาเน้นย้ำ
ฮะ เออก็วางสั่นเนี่ย
บัดเพิ่นมาเน้นย้ำนี่ล่ะบัดสิเป็นเลขจังๆ
แม่นครับ
เพราะมันมาตรงกับตัวเลขสิบห้าพอดีเด้
มาเน้นเลย ถูกต้องครับ
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดมา
ครับ
บัดนี้เพิ่นมาเน้นบัดนี้มาขี่รถสายเขียวสายเขียวก็คือสายห้าหนึ่งห้าเด้
ครับ
มาย้ำ นี่ละเลขที่ เลขสิเป็นนะ
ให้ว่าไม่ย้ำตัวเลขเราไป
อืม
ครับ
สิบห้า สิบห้าห้าสิบเอ็ด
ครับ
แต่เลขทะเบียนรถก็อย่าเผลอ
อย่าเผลอ มือนั่นแนนที่เราไป
คะ
ดูเลขกล้วยเห็นเลขอะไร
อืม
หนึ่งห้าค่ะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง กล้วยที่บ้าน
ดูอยู่ไสล่ะเลขกล้วย
น้องนัดนาคี
นัดนัดนาคีน้องนัดนาคี
โอ้
ตาหนูเติมตัวเลขให้ค่ะ
ผม
เอา
เลขสิบหามี
อืม
ส่งเสียมาตรงกันแมนครับ
แล้วเพิ่มตั้งห้าหนึ่งห้า
รถบัสนะคะเลขรถบัสใช่ไหม
ห้าหนึ่งห้า
อืม
ห้าหนึ่งห้า
เออสิเขียนตั้ง
ห้าสามตัวเพิ่มสามตัวมาเป็นห้าหนึ่งห้า
ครับสาม
แม่น
แต่มันก็เลขตัวเดียวกันละ
ตัวมาเป็นห้าหนึ่งห้า
มันก็เลขเข้ามีสิบหาแล้ว
วะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็
เพิ่ม
ไอ้เขียนเขียนไว้ให้เอฟซี
เพิ่ม หน่วยสิบร้อยเพิ่มหลักร้อยให้ซื้อ
ล่ะ
ครับ
เพื่อเพิ่นบ่ได้สับสนนะ
ตามที่กิ่งมันก็มีสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดด้วยแล้วเนี่ย
ครับ
ครับผม
อืม
แล้วเลขทะเบียนรถเราย้ำไว้ไหมคะ
ให้ว่า
อืม
อันไหนครับ
มันก็มีสิบห้าอยู่
ไม่ไม่ไม่ยังยังไม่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 ต้องครับแค่นั้นแหละ
ทะเบียนรถของเราอ๋อไม่ต้องย้ำเขียนแค่นี้อย่างเดียวใช่ไหม
ทะเบียนรถของเราเฮาเว้าสู่ฟังสิเพิ่นก็สิคิดออกแล้วล่ะ
มัน บ่ต้องย้ำเพราะว่ามันมันมีเหมือนกูตัวแล้วทะเบียน
อ๋อค่ะอ๋อโอเคค่ะ
ครับ
รถนะ
อืม
มีหมดแล้วมี
อยู่ในนี่
ค่ะ
ครบ
มันก็สิมีหนึ่งห้า
ตัว
หนึ่งศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหก หนึ่งเก้านี่มันก็อยู่ทะเบียนรถหมดแล้ว
โอเคค่ะ
แต่ว่าคันปูฟันมาตัวใดเม็ดเดียวนี่มาโลดดิ
หนึ่งเนี่ย
เออฟันหนึ่งนี่
ครับแมน
งวดนี้ฟันหนึ่งงวดก่อนฟันศูนย์
ครับงวดก่อนพูนฟันอย่าง
ศูนย์ งวดก่อนผลฟันนี่หยังเนาะ
พันหนึ่งมาก่อน
ฟันหนึ่ง
เออฟันหนึ่งคือกันเออมาหนึ่งแล้วก็มาศูนย์แล้วก็มาหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
ว่าแม่น
เข้าตลอดที่เลขตัวเดียวแล้ว
มาหนึ่งแล้วก็มาศูนย์มาหาหมดก่อนก่อน บัดนี้ไปจุดธูปมันก็ได้ห้าศูนย์หก
บ่แม่นเลขตัวเดียวแหมที่เว้าอยู่นี่
เรียกตัวเดียวคือ
งวดที่แล้วศูนย์
รอบแรกรวงวดที่แล้วนี่ศูนย์
อืม
อ่า
งวดนี้หนึ่ง
งวด
งวดก่อน
เนี่ย
ก่อนหน้านั่นคือหนึ่ง
มาหนึ่ง มาหนึ่ง
นะ
ก็เป็นหนึ่งห้า
ครับ
ครับผม นั่น เห็นบ่
งวดก้อนๆพุ่น ให้ศูนย์สาม
ครับผม
ตัวเดียว
โอ
เรียกมาตัวเดียวงวดนั้น
้ ครับผม โอ้
คือแล้วคือแล้วมือนี่เห็นแบบ
ครับคือแล้วคือแล้ว
ให้ว่า
แจ้งคือแล้ว
แกล้งคักเติบ
แจ้งแจ้งมาแล้ว
ครับ
เริ่มแจ้งมาแล้ว
จากที่ตะกี้ใต้ขี่กระบอง
เนาะ ตะกี้ใต้ขี้กระบองตอนนี้เริ่มใส่หลอดนีออนแล้ว
ไฟฟ้า
อ่าเริ่มเป็นหลอนนี่อ่อนแล้วตอนนี้
ฮะ อ่า อาจอาจว่าเป็น อ่าหลอดนีออนซะที่เดียวอาจจะเป็นตะเกียงแก๊สซะงั้น
แกล้งขึ้นมากกว่าขี่กระบอง
ขี้กระบองจังหน่อยเป็นตะเกียงแก๊ส
แต่ว่าวันพระนี่สปอร์ตไลท์
อ่า
ครับ
วันพระที่ฮอดนาจะเป็นสปอตไลท์
แกล้งกลางปังเลย
อืม
เนาะ
เอาก็ชัดเจนอยู่ดอกเล่าแล้วก็ได้เนาะ อืม
นี่แหละ
เอาบานิ
เอา
เนี่ย
กา
ซูมให้ เอฟซี
ตัวนี้
เบิ่งชัดๆจัก
กับ
อ่าชุ่มชุ่มกับสรุปพร้อม
หน่อยครับ
กับตัวนี้
บัดนี้ อ่ะอย่าบังเด้อบัดนี้อย่าบังไฟเด้อเอา
เนี่ยหนึ่งหารนี่มันเกิดตัวเดียวกัน
ครับ
แต่เรามาเพิ่มหลัก
เอา
เพิ่มหลักร้อยเนาะ
หลักร้อยให้ซื่อ
เอาคนมีโชคสรุปบาดนี้
เอามาเรื่องถือไว้นิ่งๆเด้อครับ
สรุปฝันสรุปยังให้เพื่อนฟังผู้มารุ่นก็จะได้ยินนำ
บ่เอาตั้งแต่ฝันเลยบ่ครับ
ทางเพจก็ได้ เออจะสรุปฝันนี่ล่ะฝันฝันมือมือขึ้นนี่ล่ะ
อ๋อฝันเมื่อคืนเนาะ
อืมอืม
กะ เมื่อคืนนี้ นะครับพอเรื่องกับขี่ซาเล้งอีกแล้วไปกับบริวารของอ่าปูเนาะก็คือสนมเสนา ขึ้นซาเล้งขับไปตามถนนซึ่งเป็นถนนที่เขาเอา เอาดินเอาหินมากองสูงมากนะครับสูงมาก
อืม อืม
ปานภูเขาย่อมๆครับผมแต่เป็นที่น่าอัศจรรย์
อืมอืม
ซาเล้งกับกำลังหน่อยๆ ไปกันหลายๆกับขับซาเล้งขึ้นปีนขึ้นไปได้
อืม
หลังจากปีนขึ้นไปถึงยอดเสร็จปุ๊บไปจอดซาเล้งไว้ หลังจากนั้น ขับ ขึ้นรถบัสกลับมานะครับ
อืม
นะครับ รถบัสเนี่ยคือสายห้าหนึ่งห้าครับรถบัสสาย
บันดุง
อุดรโซ่พิสัยปะ
เออโซ่พิสัยนะ
สายอุดรโซ่พิสัย
อ่า
นะครับรถบัสสายอุดรโซ่พิสัยคือสายห้าหนึ่งห้า นะครับซึ่งพอเรื่องมองว่านี่แหละครับ ปกติเคยฝันเห็นรถบัสสายนี้นี่คือเลขออกสามตัวตรงๆห้าหนึ่งห้า
อืม
นะครับซึ่งกานี่
หลายปีมาแล้ว
หลายปีมาแล้ว
สิบกว่าปีแล้วสิบ
ครั้งนั้นหลายปีมาแล้ว
ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่ม
ปีแล้ว
มาแว้ง
บ่ล่ะ
บ่
บางแนนงานนอก
ไกลเลย
บ่โอ้
ครับ เพราะฉะนั้นจากฝันของพ่อเรืองเมื่อคืนนะครับ ชัดเจนขึ้นมามากๆนะครับถือเป็นการมาเน้นมาย้ำตัวเลขให้นะครับ อาจสิเป็นในส่วนสนมเสนาปูมาก่อนเพราะว่าปูยังไปเมืองบาดาลอยู่
อืม
นะครับ มาย้ำตัวเลขหนึ่งห้านะครับเพราะฉะนั้นพ่อเรืองก็ ให้หลักร้อยมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
นะครับ เป็นเลขห้านะครับถ้าไม่ออกห้าหนึ่งห้า ก็จะไปที่หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำว่ามีเลขสองตัวดิตัวเด่น
แม่นครับ
อ่ามีหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดเท่านี้
ครับหนึ่งห้าเด่นกว่าแล้วเด้ตอนนี้แม่นบ่ครับพ่อเรื่อง
อ่า
เนี่ย
ตอนนี้หนึ่งห้าเด่นกว่า
พอ พอรถบัสคันใหญ่ก็
<laughs> นะครับ เรายังไม่ต้องวงเนาะ
บ่วง
อ่ะครับพูดให้เอฟ
ยังบ่วง
ซี ฟังก่อนว่าตอนนี้นะครับ หนึ่งห้าเด่นที่สุดแล้วในส่วนของ เลขบนนะครับก็คือห้าหนึ่งห้านี่นะครับเอาเอาไปพิจารณาเบิ้งฮะ
เอา ลืมตัวล่ะ
อีหยังอีหยังเรา
ลืมบางหนึ่งเราไปเสี่ยงท้ายเลขทูบ
เนี่ยออกออกไป
ฮะ
อ่า
ออกแล้วแต่ว่าเห็นหยังดอกเดี๋ยวนี้มืด
บ่
เออ
ไปเบิ้งมาเบ้าก็ได้ตัว
เอาเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วเพราะเรื่องก็เห็นแล้ว
บ่ เอาเลขตัวไหนล่ะ
ห้าศูนย์หก
<laughs>
เลขทูบ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์พ่อเรืองนะครับห้าศูนย์หกนั่นน่ะ
เออ จุดได้แต่ห้าศูนย์หกอยู่นี่ข่อยนี่ละที่ทุกก้อนหมู่ข่อยบ่ซื้อเลข ข่อยบ่ซื้อเลขตัวเก่าก็รอกเกียเนาะออกใจแต่ศูนย์หกอยู่นี่ก็บ่ไหวแล้ว
อ่าวันนี้จุดธูปเสี่ยงทาย
เออ
เติมไหมคะ
พ่อพ่อเรื่องขอย้ำตัวเลขบ่ครับหรือว่าจังไหน
เออถ้าเนี่ยกันที่ให้ไปนี่ถ้าที่ออกนี่ก็ขอให้เนี่ยซุ่มนี่ปรากฏตัวขึ้นมา
อืม
ครับผม
อืม
ให้ปรากฏตัวขึ้นมาห่วย
แต่ปรากฏขึ้น
อ่า
คือวางสั่นเถอะ
มาอยู่ครับแต่ว่าปรากฏห้าศูนย์หกขึ้นมาครับผม
อ่า
ห้าศูนย์หกถ้าที่ไล่ทั้งใต้เป็นหกศูนย์ห้า
อืม
มันจะไปตรงกับทะเบียนรถเรานั่งตัว
คุณหกศูนย์ห้า
อ่า
ครับ
แม่นบ่สั่น
แมนครับ
ห้าศูนย์หกตรงบ่มีตัวเพี้ยนผู้นี้
แมนครับ
ถ้าไล่จากข้างล่างเป็นหกศูนย์ห้าถ้าไล่จากข้างเทิงเป็นห้าศูนย์หก
ครับ ครับ
นะ
โอ้
ตรงกันเป๊ะเอาไว้
ย มันก็สิเที่ยวออกแต่ศูนย์หกอยู่นี่ก็ตายซะแล้วคนมีโชคบันไดศูนย์สามสี่มา
ศูนย์หกศูนย์ห้าติ
นะ
ก็สิบ่แม่นซะบ่ขี่ซาเล้งไปเทอเลยอยู่เทิงกองพุ่นน่ะเทิงถนน
อืม
อ่าอันนี้ก็ไม่แน่นะครับ
แต่อย่าลืมเพราะว่ามันมีหนึ่งหานี่
เติมไหมคะน้าวัน
ครับ
ไอ้
นะ
เติมไหม
รถเฮา
โอ้เติมอยู่บ่
บ่บ่บ่เติมบ่เติม
ทะเบียนซาเล้งไหมสิเติมอยู่บ่ มันกำลังสิเตรียมหน้ากระดาษที่เติมดูไหล
บ่เติมแล้วเอาละเอาตัวนี้ละเอาแต่ผู้มันสิไปจับเอา
อืม ว่าให้ฟังแต่
ย่อให้ฟัง
ครับ
ว่าเลขทูปเมื่อนี้ได้ห้าศูนย์หกอีหลี
ในหาศูนย์หก
ครับ
อ่า ห้าศูนย์หกหกศูนย์ห้าเลขทูปก็ได้โดยที่พอเรื่องอธิษฐานว่าคันเลขมันสิออกตัวใดหนึ่งในนี่ อ่าเอาง่ายๆพอเรื่องกำลังสิหาจุดจุดที่ อ่า
จุดเน้นย้ำป่ะ
อ่าจุดใดที่ที่เป็น ที่มันสิชัดเจนนะนะเพื่อที่ให้เลขหน่อยโตลงมานะ
อ๋อ ครับ
อ่าซึ่งเลขอยู่ในกระดาษทั้งหมดนี่ยังบ่ซ้ำสรุปเด้
ครับ
ยังบ่บ่ทันสรุปตัวเน้นสังเกตว่ายังบ่วงนะ
ครับ
อืม
งวดนี้ไม่ต้องวงครับ
อืม รถบัสย้ำเลขหนึ่งห้าเนาะรถบัสมาย้ำเลขหนึ่งห้า
ครับผม ครับ
แม่นบ่
แมนครับ
ย้ำเลขห้าหนึ่งห้า
ถูกต้องครับ
แต่ว่าจุดธูปย้ำเลข
ทะเบียนซาเล้ง
ทะเบียนซาเล้งบัดนี้ห้าศูนย์หกบัดนี้
ครับ
นี่ก็สิวนเวียนวนเวียนอยู่นี่แหละผมว่าบ่ไปไสงวดนี้ก็ได้
อืม
เอฟ ซี น่ะ ผู้เพิ่นมีวาสนาเพิ่นสิได้งวดนี้
ครับ
อืมแต่ลางคนว่าโอ้ยข่อยซื้อชุดตัวข่อยบ่ไหวดอกว่าซั่นจนไล่ตาเลขเดี๋ยวนี้นะ
อืม
แต่คันมองแล้วก็บ่หลายตัวดอกเพิ่นก็สิคัดออกให้อยู่สิมีตัวเน้นอยู่งวดนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
อืม เอาไหนบ้านนี่
ชัดชัดเจนเลยได้ป่ะนี่กะสิ
เอา อืม
อ่าพ่อสำนีต้องเรื่องกะสิง่วงนอนแล้ววันนี้
สรุปเลขทูบนะครับผมเลขทูบก็คือห้าศูนย์หกนะครับ
ครับผม เอาบานี้ก็ได้ความชัดเจนแล้วครับสำหรับมือนี่เนาะ พ่อเรืองเน้นตัวเลขไปที่เด่นที่สุดตอนนี้ก็คือหนึ่งห้านะครับถ้าสามตัวก็ห้าหนึ่งห้านะครับ
ครับผม
ตัวรองลงมาก็คือหนึ่งเจ็ดนะครับถ้าสามตัวก็จะเป็นหกหนึ่งเจ็ด
อืม
หกเจ็ดหนึ่ง นะครับ
เอาไงเลขเลขเด่นบนอยู่ตอนนี้ก็คือมีหกหนึ่งเจ็ดกับห้าหนึ่งห้า เนาะ
ผมจะได้สวัสดีครับยักเทือวันนี้
<laughs>
<laughs> ผมยกมือสามรอบแล้วนี่เจ้ากับว่าผมสวัสดียักเทือเว้ย
อย่าว่าสวัสดีเจ้าคอยของใจด้วยเนี่ยเดี๋ยว สรุปแล้วนี่ก็คือเลขเด่นบนเขายังไม่ได้เว้าที่ว่ามันเป็นบนเป็นล่าง
ฮะ ใส่ตัวไหนล่ะ
อ่า อ่านี่นี่
ฮะ
อ่าเพราะว่า เลขเนาะ เราปล่อยมาสิบสี่กับอีหยังล่างนะเราว่านะ จะ
สิบสิบสิบสี่กับสิบเก้าครับ
สิบสี่กับสิบเก้าปล่อยล่างกันมาแม่นบ่
ครับ ครับ
กับสิบกับสิบ
แต่
สิบ
กับสิบสิบสิบสี่สิบเก้าเป็นล่าง
ครับ
อืม
แน่นบ่แต่เลขบนตอนนี้
ครับผม
เฮามองไปที่หกหนึ่งเจ็ดกับ ห้าหนึ่งห้า
ถูกต้องครับ
กับห้าศูนย์หกมีเลขอยู่สามหางตอนนี้
อืม
ตัวใดหางใดสิเป็นตัวเด่นเท่านั้นล่ะ แต่ที่ในเนี่ยก็อยู่ในซาเล้งเลยนะ
ครับ
อืม เอาเอาสั้นตัววัดดีเถอะ
เอา เอาขอบคุณครับเรื่องขอบคุณครับ
ยี่สิบนาที
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ยแต่ว่ามันสิบ่ได้สวัสดียักเทือ